Dota 2 เป็นเกมที่เราต้องต่อกรกับศัตรูที่เป็นคนจริงๆ มีชีวิตจริงๆ และการที่เราเอาชนะพวกเขาเหล่านี้ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีเสียเหลือเกินครับ แต่การที่จะเอาชนะได้นั้นมันจะต้องผ่านการฝึกฝนมากมาย รวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆ ภายในเกม เพื่อให้เรามีแต้มต่อฝ่ายตรงข้ามมากที่สุด ในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูคำสั่งต่างๆ ใน Console ที่จะช่วยให้คุณสามารถเล่น Dota 2 ได้เก่งยิ่งขึ้นครับ อ่ะก่อนที่จะเริ่มกัน Console มันคืออะไรนะครับผมการใช้ Console มันไม่ใช่เป็นการโกงหรือการใช้สคริปต์แต่อย่างไรนะครับแต่มันเป็นช่องทางในการตั้งค่าตัวเกม ที่มันไม่มีในการตั้งค่าเมนูหลัก โดยการป้อนคำสั่งที่ต้องการลงไปครับ โดยก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปรู้จักกับคำสั่งต่างๆ เรามาดูวิธีการเปิด Console กันก่อนเลย เริ่มจากเปิดโปรแกรม Steam นะครับผมและคลิกไปที่ Library หรือคลังเกม เลื่อนหาและคลิกขวาที่ Dota 2 กดเลือก Property หรือคุณสมบัติ คลิกที่ General หรือทั่วไป และเลื่อนลงมาที่ Launch Option หรือตัวเลือกการเริ่ม ใส่คำว่าขีด Console ในช่องว่าง เมื่อเข้าเกมไปเราก็สามารถเปิด Console ได้โดยการกดปุ่มขอขวดหรือ slash ขวาที่อยู่เหนือปุ่ม Enter หรือถ้าเปิดไม่ได้ก็ลองเข้าไปดูที่ตั้งค่าคีย์ลัด และดูว่าปุ่มสำหรับเปิด Console นั้นเราตั้งไว้ที่ปุ่มไหนนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเปิด Console ได้แล้ว เอาไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงตั้งค่าต่างๆ ภายในเกม มาดูกันนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรกันได้บ้าง คำสั่งที่ 1 ครับ dota underscore minimap underscore misclick underscore time คำสั่งนี้จะทำให้เวลาที่เราเผลอกดคลิกโดน map ไปเนี่ย เราจะไม่เดินไปทันทีนะครับ สามารถกำหนดช่วงเวลาการหน่วงเอาไว้ได้ โดยแทนค่าเวลาลงไปนะครับผมเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถลดโอกาสพลาดไปเท่าตัวเลยล่ะ คำสั่งที่ 2 ครับ dota underscore selection underscore groups เว้นวรรค false การทำงานของมันคือเวลาเรากดแท็บในตัวละครที่มี unit เยอะๆ อย่างเช่น Broodmother มันจะเลือกทั้งกลุ่มใช่ไหมล่ะ เมื่อเราปรับมาเป็น false นะครับและกดแท็บมันจะเลือกแค่ unit ตัวเดียว แทนที่จะเลือกทั้งกลุ่มทำให้เราสามารถแยกลูกแมงมุมไปจุดต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ส่วนถ้าเราอยากจะเลือกทั้งกลุ่มก็ตั้ง macro control บวกกับปุ่มตัวเลขแยกอีกทีก็ได้ ก็จะทำให้เราสามารถกดแท็บเลือกทีละตัว หรือกดปุ่มตัวเลขเพื่อเลือกทั้งกลุ่ม หรือจะกลับไปใช้แบบเดิมก็ได้นะครับ โดยการเปลี่ยนจาก false เป็น true เหมาะสำหรับตัวละครอย่าง Broodmother Nature Prophet Naga Siren และก็ Terrorblade ครับ โอเค มาดูตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ก่อนใส่คำสั่งนี้นะครับผมการกดแท็บจะเป็นการสลับตัวไปยังกรุ๊ปของ unit ลูกๆอย่างที่เห็นครับ แต่หลังจากที่ผมใส่คำสั่งนี้แล้ว การกดแท็บเพื่อสลับไปยัง unit จะไม่ถูกเลือกเป็นกรุ๊ปแต่จะเลือกเป็น unit ตัวเดียวแทนทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้ เพื่อกระจาย unit ลูกๆของเราไปสอดแนมหรือบล็อกแคมป์ฝ่ายตรงข้ามได้ครับ มี trick ง่ายๆนะครับผมคือเรากดแท็บและคลิกไปยังจุดที่ต้องการบน minimap และกดสลับรัวๆก็จะทำให้เราสามารถ macro unit ได้ว่องไวยิ่งขึ้นครับ คำสั่งที่ 3 ครับผม dota underscore player underscore smart underscore multi unit underscore cast เว้นวรรค true คำสั่งนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องสลับตัวเพื่อใช้สกิลอีกต่อไปนะครับผมโดยการกดปุ่มสกิลที่ต้องการย้ำอีกครั้งหนึ่งโดยอย่างเช่นนะครับผมกด Q ครั้งแรกสกิลร่างหลักจะออก แต่กดอีกครั้งหนึ่งร่างโคลนก็จะออกตามนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปกดสลับตัวเลย แต่ต้องเปิด Quick Cast เอาไว้ด้วยล่ะเหมาะสำหรับตัวละครอย่าง Meepo และก็ Arc Warden ครับ คำสั่งที่ 4 ครับผม cl underscore dota underscore alt underscore unit underscore move to direction เว้นวรรค1คำสั่งนี้จะช่วยให้คุณเปิดใช้ direction move ผ่านปุ่ม alternate ได้ โดยปกติแล้วนะครับ direction move จะตั้งผ่าน setting ปกติก็ได้นะครับ แต่ไม่สามารถใช้ปุ่ม alternate ได้ แต่คำสั่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้ปุ่ม alternate ในการกด direction move ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ direction move คืออะไร มันคือการคลิกเพื่อหันแค่ตัวฮีโร่อย่างเดียว ช่วยให้เราสามารถกำหนดทิศทางการหัน เพื่อให้เราสามารถใช้สกิลได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างเช่นการกระโดดของสลาร์กนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างการใช้งานคำสั่งนี้กันนะครับผมก่อนที่เราจะใช้คำสั่งนี้นะครับการกด Alternate และคลิก จะเป็นการเคลื่อนที่ไปยังจุดนั้นทันทีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากที่ใส่คำสั่งนี้แล้ว กด Alternate และคลิก จะเป็นการหันเฉพาะทิศทางที่กำหนดก่อนเท่านั้น จะไม่เป็นการเคลื่อนที่ไปยังจุดที่ต้องการครับ และนี่คือสถานการณ์ใช้จริงๆนะครับผมนี่คือเหตุการณ์ที่หากเราคลิกตัวศัตรูตรงๆ ตัวละครจะพยายามเดินไปหาศัตรูและเบือนหน้าออกจากศัตรูนั่นเอง แต่หลังจากที่ผมใส่คำสั่งนี้เข้าไป เมื่อกด Alternate และคลิกไปยังตัวศัตรูตัวเราจะหันไปหาศัตรูแทนครับผมแทนที่เราจะเดินไปหาเขานะทำให้เราสามารถกดสกิลอย่างสลากหรือเออร์ซ่าไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ คำสั่งที่ 5 นะครับ dota underscore hero underscore auto underscore grab all เว้นวรรค1คำสั่งนี้จะทำให้ไอเทมในช่องเก็บของเนี่ยเด้งเข้าตัวทันทีเวลาเรากลับบ่อน้ำหรือเกิดใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปกดคีย์ลัดนะครับย่นเวลาไปพอสมควรเลย มาที่คำสั่งสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม dota underscore range underscore display เว้นวรรค500 คำสั่งนี้จะเปิดการใช้งานบอกรัศมีรอบตัว โดยใส่ตัวเลขที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่สำหรับเลข 500 นั้นนี่คือระยะที่ creep จะหันมาตีเราเมื่อทำการคลิกตีตัวฝ่ายตรงข้าม การมีรัศมีบอกตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราสามารถควบคุมจังหวะการ aggro creep ในเลนได้ดียิ่งขึ้นครับ และนี่คือคำสั่ง Console ทั้งหมดที่เราเอามาให้ลองใช้กันนะครับ ลองไปทดสอบกันได้เลยในเกม มันอาจจะช่วยให้คุณสามารถเล่น Dota 2 ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับผม PzFx ลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ